สวัสดีครับรีวิวก่อนส่งเช่นเคยนะครับ อันนี้สายของลูกค้านะครับ ประกอบเสร็จแล้วรอส่ง จะมี AUX 2 เมตรนะครับ อันนี้เตรียมส่ง แล้วก็จะมีสาย Y นะครับ สาย Y หัวตรงตัวผู้ 3 ตัวเข้า 1 ออก 2 ตัวนี้ 2 เมตร 3 ชุดนะครับ 3 ชุด 2 เมตร แล้วก็จะเป็นตัวนี้สาย Y เหมือนกันครับ สีแดง อันนี้ 1 ชุดนะครับ 3 เมตร เข้า 1 ออก 2 นะครับนี่รอส่ง แล้วก็จะเป็นสาย RCA นะครับ 2 เส้นออก 2 เส้น 1 เมตรนะครับ ตัวนี้สาย RCA ปกตินะครับ ชุดนี้นะครับทั้งหมด 1,218 บาทนะครับ ส่งเก็บปลายทางนะครับ ชุดนี้เนี่ยครับ เตรียมแพ็คส่งลูกค้าแล้วนะครับ ใครสนใจสายสัญญาณมีแบบไหนเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวรอประกอบให้ลูกค้าอีกเยอะเลยครับวันนี้ ใครอยากได้แบบไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ